สรุปแล้วที่คุณพาผมมาเนี่ยมาดูบ้านใหม่พี่ออยเนี่ยอันนี้คือบ้านใหม่เขาเหรอ
บ้านใหม่ของนกเขา
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือนกฟอพัด
สีสวยอ่ะดูดิสิ
โอ้ยตัวยัง นี่ตัวเริ่มเลยอ่ะ
อ้ายมันกัดอ่ะมันกัดอ่ะ
นางก็จะกิน
โอเค
มันกัดแรง
อ้าว โอ๊ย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 ไม่
ลองดู
ไม่
มาใกล้ๆนี้
ไม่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 กลัว
นี่นะจับมือพี่หมีมาหน่อยนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
What's your name, sir? What's your name?
โดนกัดเลือดอาบเลยครับ
จริงเหรอ หัวใจเขาจะวาย
มาเร็วเร็วบอกมาว่าเงินอยู่ไหนเงินของฉันไปไหนหมด
แมนนี่เดี๋ยวเขาเวียนหัว
เงินซ่อนไว้ไหน
ฮัลโหล now you see me ไปเที่ยวกัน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 ไปเที่ยว
You see me? Hi. ไปเที่ยว รู้เหรอไปไหน
ไม่รู้ว่าแมนนี่บอกว่าแมนนี่อยากจะขับรถพาเขาออกมาเที่ยวข้างนอกวันนี้
วันนี้นะคะจะพาคุณซีไปเที่ยว คุณซีเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านมานานมากนะคะ กลัวรากมันจะงอกอยู่หน้าทีวีเพราะมัวแต่เล่นเกม แต่ไม่บอกว่าไปไหน
พาไปไหนลูก
ยูเทิร์นหน้าบ้านเดี๋ยวยูเทิร์นกลับ <laughs> ไม่บอกค่ะ
เอ้า
แฟนคลับค่ะ
ถ้าเกิดเมียผมขับเนี่ยผมจะนั่งไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่
ทำไมอะ
ขับรถเหมือนเล่นเกมอ่ะชอบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเนี่ย
อันนี้เขาขับรถดีเหอะ
ใครเป็นคนพูดว่าอยู่เป็นคนขับรถดีเนี่ย
กูนี่แหละบอกกูนี่แหละบอก อยากเขาขับรถด้วยเขาก็ได้แต่ว่าไม่อยากทำให้ดูเดี๋ยว
เปิดเพลงหน่อยสิเปิดเพลงหน่อยสิ ใจนะ ฉันจะบอก อะไรเนี่ยอยู่ไหนบอกพามาเที่ยวไง
ก็พามาเที่ยวไงจ๊ะ
นี่มันเที่ยวตรงไหนเนี่ยที่ที่เราคุ้นเคยนี่มันบ้านคุณออยธนาเนี่ย
ใช่ไงก็พี่ออยอ่ะเขาทำบ้านใหม่ก็เลยเชิญตัวเองมา
เดินเข้าไปในบ้านอย่างนี้เลยเหรอแล้วไม่บอกพี่ออยเลยเหรอ
ไม่บอกมาบ้านเขาแล้วก็แบบไม่ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ฉันเข้าบ้านได้
นี่ใช้นิ้วตัวเองด้วย
อ่ะใช่จ้าเชิญ
เอ้า เจ้าของบ้านยังไม่รู้เรื่องเลยพี่ออยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ๆเรามาบ้านเขาเนี่ยบ้าปะเนี่ย
มารยาทมีมาก
เขาบอกผมว่าเนี่ยคือเขาจะพาผมไปเที่ยว แล้วอยู่ๆก็ขับรถพามาตรงนี้
ก็พี่ออยเขาทำบ้านใหม่ตรงส่วนตรงฝั่งนู้นก็เลยอยากจะพามาดู
อ๋อทำบ้านใหม่คือสรุปพามาเที่ยวก็คือพามาบ้านพี่ออยนั่นเองและต้อนรับพี่ออยธนา ไปเรียบร้อยใส่หน้ากากแล้วเชิญครับ
ใช่
ไปลีนา
โอเค
เชิญเจ้าบ้านครับ
วันนี้เรามีลีนาไปด้วยลีนาพาไปหน่อยค่ะ
ไปดูกัน ว่าระหว่างที่อยู่บ้านนั้นมีอะไรงอกมาบ้าง
อันนี้พี่ทำไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เกือบปี
เป็นเขาเรียกว่าอะไร glass house เหรอพี่ออย
กาสเฮาส์ครับ
เออมันเท่เนาะ
อ๋อ ตื่นเต้นเลยอยากมีบ้านอีกหลังเนี่ยอยากมีบ้านเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้
โอ้ย
อุ้ยเยอะอ่ะพี่หอย
เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือนกฟอพัด
สีสวยอ่ะดูดิ
โอ้ยตัวยัง นี่ตัวเริ่มเลยอ่ะ
สีสวยอ่ะ
มา ตัวนี้
อุ้ยสีสวยอ่ะคนนี้
แมนนี่ต้องจับสิลูก
เอา ไว้ตรงหน้าอกมัน เอา มันจะมีความ
กลับมาหลวพี่สิ
มีความอะไร
กังวลนิดนึงเพราะว่าแฟนเขาออกลูก
อ๋อ
ไข่เพิ่งฟักกับ แล้วธรรมชาติของนกฟอพัดเนี่ยคือ
เฮ้ยมา
ตัวเมียจะอยู่ในรัง
แล้วเว้ย
อืม
ตลอดเลย ออกมาแค่ ขับถ่ายเช้าเย็นกินน้ำ ส่วนตัวผู้ส่งเสบียง คอยป้อนตลอด
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็กังวลว่า คนนี้ชื่อแชตตี้แต่ไม่ยอมออกมาเพราะติดแฟนน่ารักไหม
น่ารักอะสีสวยจังเลยตัวนี้
แชตตี้ จะไม่ค่อยออกมาพอมีแฟนแล้วก็มีความห่วงเนี่ยแฟนมาตามแฟนมาตามแฟนมาตามอ๋อดูเดี๋ยวนะ
อ๋อเนี่ยแฟนมาแล้ว
ก็ออกมาสิ ออกอ่ะ
อ๋อ จิกว่าเธออย่าไปกับผู้ชายคนอื่นนะ
ห่วงว่า ใช่
อืม
บางๆไว้
นี่
เบบี
อะไรทำไง
นี่ตัวเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ผัก
ตัวนี้สีขาว ในนกเด็กมีไข่
ห่วงไหมห่วงไหมเขาจะเก็บ
ห่วง
อ๋อเขาจะเก็บไว้
เอามือเข้าไปก็มีงับอันนี้ออกนานแล้วถ้าเพิ่งออกจะตัวใหญ่กว่าไข่นิดเดียวเองผมว่าอยากให้ลูกสาวว่าเหมือนเราตอนเด็กๆว่าเปิดรังมาเจอไข่นกมันไข่แล้วก็ออกมาเป็นลูกนกดูแบบวิวัฒนาการของสัตว์ที่มีความอ่อนโยนได้อยู่บ้านได้สนุกกับมัน
ไอ้ไม่กี่ ไข่
ดีกว่าดูทีวี
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อยาฮาน่า
เขินใช่ไหม
ยาฮาน่า
ทั้งหมดนี้พี่ออยมีนกทั้งหมดกี่ตัว
กรงละ2 32กรงคูณ 2 70
32 สรุปแล้วที่คุณพาผมมาเนี่ยมาดูบ้านใหม่พี่ออยเนี่ยอันนี้คือบ้านใหม่เขาเหรอ
บ้านใหม่ของนกเขา
ลีนามานอนที่นี่ป่ะคะ ไม่ได้ด้วยลีนานอนนู่น
ไม่นอน อันนี้ดีกว่านกของลีนามีชื่ออะไรบ้างกาย
มีอะไรบ้างสกาย
กาย ทับบี้
ทับบี้
ยาฮาน่า
ยาฮาน่า
แล้วตัวนี้
นี่ไงนี่ไง
พี่หมีไง
อ๋อแล้วตัวนี้ชื่ออะไรคะ ไม่เอาน่ารักจังเลย
อ้ายมันกัดอ่ะมันกัดอ่ะ
นางก็จะกิน
โอเค
มันกัดแรง
อ้าว โอ๊ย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 
ถามเลย ตัวไหนที่แพงสุด
ตัวสีเนี่ย
ทำไมมันแพงอะสีมันไม่สวยเท่าพวกนี้หรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็น จริงๆมันสีที่เขาเล่นกันนะครับ cinnamon
ซินนามอน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
กันนะ
ตัวนี้ที่ดุปะ
ตัวนี้ไม่ดุมันเชื่องกับผมมากแต่ว่าพอเขามีแฟนอะติดผัวติดผัว
อ๋อตัวนี้ไม่ดุ ติดผัว
ใช่
เป็นธรรมดา
ก็เหมือนแมนนี่สิ
ไอ้ที่บอกแพงเนี่ยเท่าไหร่
ก็ หลักหมื่น
เอามานี่ลงมา
โอ้ย
ใช่อันนี้เชื่องเหมือนกันเฮ้ยบังๆไม่เขาเห็นผัวเขา
นี่ไง อ๋อห่วงผัวเหรอลูก
เขาตื่นอยู่
นี่เอาแยะแบ่งผัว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 
นี่ไงไปแล้วไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มา
เอาผัวหนูไหม
แต่คนนี้ติดผมแล้วก็เป็นผู้ชายก็อยู่นอกบ้านอยู่แล้ว
อ๋อผู้ชาย
อ๋อนี่เขาก็จะคุ้นเนาะ
คุณแต่ <coughs> นกฟอพัสไม่ใช่นกนายเดียวก็คือ
นี่นอนดูเลย
ถ้าเชื่องกับเราสมมติไปอยู่ในมือใครเขาก็เล่นได้
อ๋อ
มันไม่ดุไม่ดุ
เนี่ยผมเห็นข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะพี่ออย
ตูกบ
อ้าวสรุปคุณกำลังจะเปิดมินิซูหรือเปล่าเนี่ย
คืออยากเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานไงตอนแรกผมไม่อยากเลี้ยงกิ้งก่าแต่ว่าโครงการกิ้งก่าผมมาไปไม่รอด
อ๋อ ทำไมอ่ะ
สุดได้แค่กบเมียไม่ให้แฟนผมกลัวก็บอกกบยังพอได้อันนี้
อ๋อ
อ๋ออยู่ในข้างใน
เป็นกบต้นไม้
โอ้แปลกมากเลยอ่ะ
มันจะไม่ค่อยซนเพราะว่ากลางวันมันหลับนะพี่ไปเปิดไฟ
ลีนาเก่งมากเลยดูดิลีนาแบบไม่กลัวกบเลยอ่ะมานี่มาลองจับดู
ไม่เอาไม่เอา
ลองดู
ไม่เอา
มาใกล้ๆนี้
ไม่เอา
ลีนาจับมือพี่หมีมาหน่อยนิดเดียว
ไม่มีกลัว มัน
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่มีกลัว
ตอนเนี้ยกบกลัวมากกว่าอีกอย่าตกใจนี่ลองดู
โอเคโอเคโอเค อ๋อโอเค โอ้
จริงๆห้องนี้ไม่ได้จะเลี้ยงนกตั้งแต่แรกเพราะว่าจะทำไว้เท่ๆเหมือนสตาร์บัค
อ๋อ
สุดท้ายแม่งมืดมืดเราก็เขียนหนังสือไม่เห็น
เขียนหนังสือไม่เห็นด้วยแต่เมื่อก่อนเขียนเห็นนี่ทำไมตอนนี้ไม่เห็นแล้วอ่ะ
อายุเยอะอายุเยอะ โอเคไหม
แล้วเขาเอ้ยก็เจ๋งนะนี่จริงๆเป็นสิ่งที่อยากมีมากเลย
เนาะ
บ้านเล็กบ้านน้อยเหรอ
ไม่ครับผม <laughs> อย่าทำงี้สิ เอากบนี่
อันนี้ก้อนอึ
ก้อนอื่น
อะไรนะ
ก้อนอึ
ชื่อก้อนอื่นจริงเหรอ เออแต่มันก็ดูเหมือนก้อนอื่นจริงนะลองดูดิ
อะไรครับผู้หญิง
เป็นแบบแบนๆ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงชื่อคุณหญิงก้อนอึ
มันแอบอยู่
มันแอบอยู่ไม่เห็นเลย
ใช่
อันนี้คือ
ลูก
อายุเยอะมากกว่าบ้านนี้อีกใช่อยู่ตั้งแต่ลีนาเด็กๆตั้งแต่แบบ5-6 ปีแล้ว
เราต้องทำความคุ้นเคยกับเขาก่อน เราต้อง Hello Hello Mister Hello my name is Amy Hello how are you
ไม่ตอบ
ทำไมเขาไม่ตอบอลินะ
ไม่ตอบ
What's your name sir What's your name
ไม่ตอบเลย
อ้าวเฮ้ย You want to go shopping shopping you know No
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยอะเขาเดินไหมเขาเดินได้ไหม
ก็กระโดดแล้วก็ทำท่านี้เหมือนเดิม
คุณพร้อมไหมที่จะให้อาหารมัน
ยังแล้วนี่เขาอยู่นี่
นี้ลงไป
อ้าวนี่มันอะไรอ่ะอ๋อมันกินไก่เหรอ
อันนี้ไก่ครับไก่ลวกขีบค่อยๆไว้ด้านหน้าเขา
แล้วมันจะกระโดดไหม
ไม่กระโดดเขาจะแลบลิ้นลงมาค่อยๆนะ
แล้วก็ต้องไปยังไง
พี่ออยอย่าไปสิอย่าไปไหนสิ
ไปยังไง
เอาแล้วนะไปแล้วนะ
ใกล้ๆอีก มีไปแตะจมูกเขาหน่อย กินไหมกินไหม
I'm sorry, I'm sorry.
ก็มาใกล้ๆมันจะอุ่นๆ
เข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ปากเขาอะ
หัวใจเขาจะวาย
มาเร็วเร็วเร็ว
แบบเมื่อกี้เลย
ทำแบบเมื่อกี้เลย
โอเคโอเค
มีเหยื่อมามีเหยื่อมา
ไปกินลูกกิน
กินไหม ตกใจ
ลูก
เขาตกใจ ตกใจ ใจ
กินละ ต้องงับละแต่ไม่เข้า
โอ้ยมันงับแรงมากเลยอ่ะ
งับละ ดิ้นหน่อยอ่ะงับเข้าไปอีก
เยี่ย
โอเคถ้ามันกินน้อยให้ขยับขยับขยับให้เหมือนสัตว์ดิ้น
มันก็เหมือนเป็นสัตว์ดิ้น
พอสัตว์ดิ้นปุ๊บก็จะงับเข้าไปอีก
เอาเร็วต่อ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ขยับหน่อย
ขยับแบบแย่งเขาอะ
คีบแบบดึงหน่อยชักเขย่อเขาหน่อย ให้เขาแบบงับ
ดึงเหมือนจะดึงอะดึง
ไม่ยอมแล้ว
เขาไม่กัดเขากัดไม่ปล่อย
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเขากินไปแล้วเดี๋ยวเขากินแล้ว
เฮ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยตกใจหมดเลย
ไม่อันนี้แค่เอายื่นนิ้วเข้าไปแตะหลังอย่างเดียว
ไม่เอาไม่เอา
นี่แค่นี้แค่นี้แค่นี้แตะก้นอย่างเดียวแค่นี้
แต่ก้น
ไม่เอาเดี๋ยวเขาหันมา
ไม่หันคือ
งับ
ถึงงับก็ไม่เป็นไรเขาแค่ฟันแบบเล็กๆเล็กๆแค่เลือดออกซิบๆแค่นั้นไม่ได้เข้าเยอะ
นิ้วอันนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เหมือน
นิ้วอันนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ฟันเหมือนประมาณ ที่ตัดสกอตเทปอะเมื่อก่อนตอนเด็กๆเคยให้จิ้งหรีดอยากให้เชื่องๆไม่ใช่ไม้มือเลยครับนี่ย่อน
ลองปึ๊บงับจิ้งหรีด
พี่ออ
งับนิ้วไปด้วย
ยจะรู้ว่ามันขนาดไหน
โดนกัดเลือดอาบเลยครับ
จริงเหรอ
คือดูนะเวลาแตะ
ไม่เอาไม่ดูอย่าทำ
ไม่เอาแมนนี่ภารกิจของแมนนี่คือทำแค่นี้ อย่าจับเขาสิ
ทำไม
เขาจับเขาทำไมล่ะ
ฮันนี่อย่าทำให้เขาแบบไอ้นี่ได้ป่าวะนี่แต่ละนี่แต่ละ
ยังไม่แตะ อันนี้จะมาหลอกคนดูลูกเร็วๆฝืนหน่อย
เราเคยจับไหมอ่ะ
เคยจับไหมไม่เคยเพราะมัน
เราเคยป้อนไหมอ่ะ
เคย
ไม่ใช่มันจะถึงอยู่แล้วเร็วๆอีกนิดเดียวจะโดนแล้วนั่นน่ะ ยังไม่โดนเลย
มันขยับ
ยังไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว แมนนี่อย่ามานี่นะ
อย่าเอามือไปแตะหน้าเขากลัวเขางับ
เนี่ยก็คือลักษณะเขาเหมือนกบ
แมนนี่ นี่นะปกป้องพี่เมกัน
ซึ่ง
ก็กบ
ไม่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 
ไม่นิดเดียวมาแตะนิดเดียว
ไม่เอามาอยู่ข้างหน้าพี่ออยบอกว่าให้อยู่ข้างหลัง
คือกบเขากลัวอยู่
แมนนี่
ไม่ลองดู
เขาก็กลัวก่อนเหมือนกัน
ไม่ลองแตะนิดเดียวแตะนิดเดียว แตะนิดเดียว บอกมาว่าเงินอยู่ไหนเงินของฉันไปไหนหมด
อยู่นี่เดี๋ยวเขาเวียนหัว
เงินซ่อนไว้ไหน
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
โอ้ ไม่เป็นไร
ทำไมถึงแบบเลี้ยงสัตว์นกเงี้ยอะไรเงี้ยก็เต็มไปหมดเลย
จริงๆว่า เลี้ยงมาตลอดชีวิตเลยเลี้ยงทุกอย่างเลยเราก็ต้องเปลี่ยนไปให้เข้ากับลูกให้เข้ากับแฟนที่เป็นผู้หญิงในบ้านก็มีแต่แม่บ้านเป็นผู้หญิงสายซอฟลงมาก็ลองมาดูนกนี่ไม่เคยคิดจะเลี้ยงเลยนะ
ซอฟ นั่นน่ะดิ
แต่มันก็ดูน่ารักมันแอบแบลโอเคเขาชอบเราก็โอเคผ่านแล้วอย่างหนึ่งมันฟอพัสมันคนที่แพ้ขนสัตว์เลี้ยงได้
อ๋อแล้ว อ๋อ
เข้าใจไงถ้าเลี้ยงงานอดิเรกเนี่ย3 ตัว 4 ตัวอันนี้ไม่ได้อดิเรกนะเลี้ยง60 ตัวไง
เลี้ยงไว้ทำต่อได้ก็ธุรกิจด้วยเอาไปขายด้วยซื้อขายแลกเปลี่ยนสนุกสนานแล้วก็สะสมคนเลี้ยงเฉพาะกลุ่มอะคน
เออ ถ้าคนนี้สนใจ
เลี้ยงกล้วยด่างใครจะไปซื้อกล้วยด่างต้นเป็นแสน
หมื่นๆนะเออนี่ไงอีนี่
ทำต่อได้ เพื่อที่ไปทำต่อมันสามารถไปต่อยอด
อีนี่
ทีนี้อยากรู้ว่านกฟอพัสเนี่ยราคาตลาดมันมีตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เริ่มตั้งแต่1,000 กว่าบาทจนถึงแสน
อุ้ย โอ้ยทำไมราคามันแบบ
มันมีตั้งแต่แบบเกรดเริ่มต้นถ้าใครไม่เคยเลี้ยง
อ่าฮะ
ถ้าใครไม่เคยเลี้ยงเขาก็จะทดลองอย่างพี่ตอนแรกพี่ก็ซื้อแบบธรรมดามาก่อน
ครับ
ดูว่าเราเลี้ยงรอดไหมพอรอดเสร็จปุ๊บจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
เนี่ยก็เลยอยากรู้ว่ามึงอาจจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ กะว่า
เหมือนหาเหาอ่ะหาเหาเหมือนหาเหาอ่ะ
จะดึงหนังหัวออกไปจนหมดเลย
เหมือนเจอรังอ่ะ
เขาชอบ
เขาชอบคือจะไปต่อหรือพอแค่นี้หมายว่าเริ่มต้นตั้งแต่1,000 กว่าบาทผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวละแสนเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไง
เรา ล่าสุดที่เห็นเขาขายกันก็จะประมาณ160,000ก็จะเป็น
ฮะ
จะมา
มันก็จะเหมือนกล้วยด่างนกด่างเราเรียกพายแบ่งเกรดกันเป็นสีธรรมดาสีกลางสีสูงสีสูงก็แพงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าสีสูงแล้วมี mutation ที่ยากๆเนี่ยก็จะแพง
ที่ผมงงก็คือยิ่งสีสวย ยิ่งตายง่ายเหรอ
มันคือยีนด้อย
อ๋อ
สีหลุดสียีนด้อยแล้วนำมาพัฒนาให้สวยขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าเริ่มแรกมันมีแค่สีเขียวสีเดียวแล้วมันก็หลุดมาเรื่อยๆหลุดมากเลย
สีหลุดแปลว่าอะไร
เหมือนคนเผือกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสือก
อุ้ยตายแรงอ่ะ อุ้ยแรงอ่ะ อุ้ยแรงอ่ะ
มันเหมือนสมมติว่าสีเขียวตอนแรกที่เขาเลี้ยงกันมันก็หลุดมาเป็นฟ้าก็เอาฟ้ากับฟ้า
เมื่อ
มาเบิ้ลใส่กัน
กี้นกโดนไหมอ่ะ
ไปเรื่อยๆข้ามไปข้ามมาจนเกิดสีใหม่ๆขึ้นอะไรเงี้ยจน
น้องอยู่นี่ ไม่โดน
อ๋อ
เกิดเป็น dilute เป็นพาสเทลเป็น pied เป็นอะไรเงี้ยแต่พวกที่ด้อยแต่แข็งแรงก็มี
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะขายได้หรือว่าเขาต้องเริ่ม
ถ้าลูกนกส่วนมากก็กินเองได้แล้วก็ประมาณเดือนนิดๆอะไรเงี้ยลูกป้อนก็มีแล้ว
ก็ไปได้แล้ว ลูกป้อน
แต่ความสามารถของผู้รับไปเลี้ยง
ลูกป้อนแปลว่าอะไรอะพี่ออย
ลูกป้อนคือลูกนกที่ยังต้องป้อนอยู่
อ๋อที่แบบเราป้อน
ไปด้วยกันเลย
เรายังป้อนเขาอยู่แต่นกกินเองแล้วก็คือ ใส่กรงกินเองได้เลยไม่ต้องดูแลแล้วมันเป็นนกที่เลี้ยงง่ายที่สุดในบรรดานกปากขอนะฉลาดกว่านกหงส์หยกฉลาดตัวเล็กเสียงเบาแต่ไม่ได้เลี้ยงเยอะขนาดนี้นะ
อ๋อเสียงเบาด้วยนี่เบานะแต่มันไม่ได้โอ้โหนี่เหมือนคุย
อันนี้มันเยอะกินน้อยอืดน้อยไม่มีกลิ่นแต่ก็แลกมากับการที่ต้องอยู่อุณหภูมิ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
fix เหมือนกัน
อ๋อซึ่ง
30 นี่โอเค
เห็นมีตู้อบมีตู้อบด้วยที่ต้องเข้าไปอยู่
อย่าสวิง ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเมืองไทยเป็นเมืองนอกเลยก็เลยแบบให้ลูกนกไปอยู่
เออ
ช่วงอากาศหนาวพี่
ใน
อ๋อ
ออยก็
ช่วงอากาศหนาว
ลูก อ๋อ
เอา น้องๆนกเนี่ย
เออตอนที่อยู่บ้านนู้น
เข้ามาในตู้อบแล้วเรา
เสร็จแล้วออกมา
ก็กินได้เลยพี่ออยบอกพร้อมแล้วครับใส่กระเทียมอะไรเรียบร้อย
ครับผม พาม
แล้วทีนี้สมมติว่าถ้าจะทำเป็นธุรกิจเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างอ่ะ
อยากเกษียณก่อนวัยไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะมันขายตรงคนละอันกัน
ผมเคยเห็นแบบข้าราชการใกล้ปลดเกษียณอ่ะเงินเดือนเขาก็ไม่เท่าไหร่ตอนแรกมีรายได้อยู่ประมาณเดือนละ 6,000 เลี้ยงมา7 ปี
เป็นไงเงินเยอะรวยเลย
8,000 ได้ไหมพอได้ไหม เพิ่มมา 2,000 7 ปีจะบ้าเหรอเฮ้ยเดือนเป็นล้านเลย
เฮ้ย
จริงใช่แต่เขาเลี้ยงประมาณ200กรง
โอ้ยแต่ว่าเขา
แต่มันก็ต้อง
มันก็จะรัน
มันก็ต้อง
60ตัวแบบนี้พี่ออยดูแลยังไงอ่ะ
เลี้ยงหมามาแล้วก็เปลี่ยนมาเลี้ยงจากแมวมาเป็นปลากัดตอนนี้เปลี่ยนมาเลี้ยงนกนกดูแลง่ายกว่าปลากัดอีก
จริงเหรอ
จริงเหรอจับให้
ใช่ บางคนเนี่ย3 วันดูทีเลย
นกเนี่ยนะ
ใช่ส่วนมากที่จะดูแลก็คือเปลี่ยนอาหารกับความสะอาด
แล้วกบอ่ะ
นก กบก็เหมือนกันก็พี่ส่วนมากก็พี่ก็ต้องดูเพราะว่า
ทำเองเหรอ
ทำเอง
ทำ
เพราะว่าว่างไง
ช่วงโควิดช่วงโควิด
ว่างไง
อันเนี้ยจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วก็ยังพูดกับเมียเลยว่าจริงๆพอเห็นบ้านพี่อ๋อยเนี่ยอยากจริงอยากได้เนาะ
ถ้าเราอยากได้เราค่อยมาบ้านนี้
ได้ใช้ประโยชน์ไง
ก็ดีดี เนี่ยร่มรื่นมากเลยก็คือทำอันนี้ก็คือทำมาเรื่อยๆตั้งแต่สร้างบ้านบ้านหลังนี้พี่อ๋อยอยู่มากี่ปีแล้วพี่
ประมาณ5 ปี 5 ปี 4-5 ปีได้
ตั้งแต่คนนี้ยังเป็นลุงอ้วนๆอยู่เลยตอนนี้กลายเป็นสาวสวยแล้ว
ใช่คนนี้ยังเด็กๆอยู่เลย
เนี่ยมันคือมานั่งมุมไหนก็ได้ที่ถ่ายรูปก็สวย
โห ชอบอยู่บ้านก็เลยอยากทำบ้านให้อยู่ได้นาน
นี่แม่เห็นไหมจะได้ไม่ต้องออกไปข้าง
เออ
ๆไม่ออกไปข้างนอก
นอกเห็นไหมเราก็อยากอยู่บ้านสวยๆ
ใช่ก็นี่ไงเราก็เลยอยากอยู่บ้านพี่ออยไงก็เลยมาหาพี่ออยบ่อย
แต่มันมีตอนนั้นเฮ้ยพี่ผมถามหน่อยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่
ครับ
ๆเออเออ
โรงงาน
ที่มีข่าวใช่ไหม
เออ
คือผมเห็นรูปพี่อยู่บทที่นี่ปะ
ตรงนี้เลยนี่ระเบียงต้นไม้อาจจะบังนะฮะระเบียง
คือพี่ออยยืนอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่
แล้วตอนที่ไฟไหม้ตอนนั้นที่
ไฟไหม้
ก็คือบ้านหลังนี้เป็นหลังริมก็จะติดกับพื้นที่คนอื่นก็คือโรงงานที่ไฟไหม้กำแพงมันสูงก็เลยบอกงั้นขึ้นชั้น2ไหม
เห็นภาพ
เออ
จะได้ง่ายหน่อยก็เลยส่งสายยางขึ้นมาฉีดข้างบน
แล้ววันนั้นไม่คิดจะย้ายนกย้ายอะไรหรอ
ก็รอดูถ้ามันใกล้กว่านี้จะไป
แล้วพี่ออยบอกว่าห่วงนก
พอย้ายเรื่องใหญ่
เราโทรบอกว่า
เฮ้ยมาก่อนออกมาก่อน
พี่ ออกมาก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนเขาอยู่เป็นเพื่อนเขา
ถ้าคนไม่อยู่บ้านอาจจะดับไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนเปิดบ้าน
เพราะพี่ออยคอยดูแล
เออ
จริงๆต้องขอบคุณพี่ๆนักดับเพลิงทีมงานอาสาทุกคนเลยแบบว่าพอมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นก็จะรู้ว่าคนไทยเนี่ยมันมีน้ำใจ
อย่างเต็มที่ ใช่
ทุกบ้านเนี่ยเอาน้ำเอาข้าวออกมาให้อะไรอย่างเงี้ยคือเราช่วยกัน
แล้วมันทำ โอเควันนี้ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณพี่ออยมาก
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนอยากจะแบบเลี้ยงนกหรืออยากจะซื้อนกอะไรอย่างเงี้ยไปเลี้ยงทำไงคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถทำอยู่บ้านได้ก็ว่า ทำงานที่บ้านแนะนำให้ศึกษาก่อนถ้าใครอยากจะศึกษาก็ให้ดูที่เพจนี้ครับ
ไม่พอเราจะเพิ่มตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับเพจโอ้โหมันจะเยอะมากเลยครับหลากหลายมากก็
อันนี้เขามีข้อมูล
ไปดูข้อมูลได้ศึกษาก่อนที่จะทำอะไร
เดี๋ยวเราก็จะโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะก็ไปศึกษาเองบอกแล้วว่าเลี้ยงเล่นสบายๆเอาเท่าที่ไหวแต่ถ้าทำธุรกิจทุกอย่างมีความเสี่ยง
ใช่ต้องศึกษาหาข้อมูล
หาข้อมูล ศึกษาให้ดีนะครับเหมือนผมว่าทุกอย่างไม่ว่ากล้วยด่างจะนกด่างกิ้งก่าด่างหรืออะไรปลาด่างอะไรเหมือนกันทุกอย่าง
เออ ผัวด่าง
ผัวด่างด้วยผัวด่างอย่าทำอย่างอื่นทำได้หมดเลย
เออ
เอาขอบคุณนะศึกษาให้ดีแล้วกันก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากคร
<laughs> เยั้สวัสดีครับสวัสดีด้วย
บ
นี่ ลีนาลีนาลีนา หนีพอแล้วพอแล้ว
เดินเดิน
ลีนาไม่เห็นกลัวเลย ลีนาเข้ามาถาม
นี่นะเอาออกให้พี่มีหน่อย
ลีนาถามว่าพี่มีเป็นไรอะคะ
Oh, thank you.